ไอ้เลือดวิ่งปะปนกับผู้คนหนีไป ในหลานเหลืออยู่เฉพาะอุสาเทวีกับคำเพ็ญเพียงสองคน ส่วนคนรับใช้กระเจิงหนีไปด้วย ไอ้เลือดขี้ขาดจะตายไปยิงส่งเดชฝ้าเสียหาย คุณบูชิดมาจะบอกให้ไปตามมาซ่อมสักหน่อย อุสาเทวีพูดพลางหัวเราะ รู้สึกเธอไม่ตกใจเลยอุสา คำเพ็ญพูดอย่างแปลกใจ อุสาเทวีหัวเราะ เดินกลับเข้าไปเบื้องหลังเคาน์เตอร์ ยื่นมือไปกดปุ่มเครื่องเล่นเทป โดยคำเพ็ญไม่ทันสังเกตเห็น ไม่รู้จะกลัวอะไรกลางวันแสกๆอุสาเทวีตอบ อ้าว ก็เสียงคุณไม่ออกกล้องหลานฉันเห็นเธอเฉยๆไม่เฉยแล้วจะให้ทำยังไง เธอให้เขาซ่อนอยู่ที่ไหน บนห้องหรือ ฉันยังไม่รู้เหมือนกันเขาอยู่ที่ไหนเพราะเขาหนีไปตั้งนานแล้ว เธอไม่น่าปิดฉันเลยอุสา ฉันจะปิดเธอเรื่องอะไรเราอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน ไม่รู้เสียงเขาดังมาจากไหน บนบ้านหรือเปล่าทำไมไม่ขึ้นไปดู ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่า ประเดี๋ยวเขาก็มากันหรอก จริงอย่างที่อุสาเทวีพูด แทบไม่ขาดคำ จีบตาโลกของเจ้าหน้าที่ตำรวจคันเก่า ก็วิ่งมาจอดอยู่หน้าหลาน ท่ามกลางสายตาของชาวบ้าน ซึ่งเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆและในเวลาไล่เลี่ยกัน ไอ้เลือดก็เดินนำหน้าบูชิดเข้ามาในหลาน เสียงมันขู่จะยิงฉันดังมาจากข้างบนนี่แหละ ไม่เชื่อถามเจ้าของหลานดู คุณคำเพนอีกคน ถามดู ไอ้เลือดชี้นิ้วเดาะๆตรงรอยกระสุน บูชิดมองหน้าสองสาว ขอคำยืนยันด้วยสายตา ได้ยินจริงๆค่ะแต่ไม่รู้เสียงดังมาจากไหน ดังก้องไปหมด ผมขอขนชั้นบนอีกครั้งเถอะ เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเจ้าของหลาน อย่างไม่อิดเอื้อน อุสาเทวีเดินไปไขกุญแจ และเชื้อเชิญเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจ พลางหันไปพยักหน้ากับคำเพน เชิญคุณบูชิดด้วยสิคะ คำเพนเธอด้วย ขึ้นไปดูด้วยกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจให้เจ้าของหลานเดินนำหน้าขึ้นก่อน แล้วจึงเดินตามขึ้นไปเป็นแถว รวมทั้งคำเพ็ญกับบูชิดด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดหน้าต่างห้องบนออก มองรอบๆแล้วเดินดูตามซอกตามมุม ไม่พบสิ่งใดพิรุธก็ยืนงง ไอ้เลือดตามมาทีหลัง ชะโงกมองนั่นมองนี่ แล้วหันมาทางบูชิด พูดว่า ดูท่ามันจะหนีไปอีกแล้วล่ะ หลานแถวนี้จะต้องเป็นใจกับมันด้วย ค้นดูให้ทั่วดีกว่า ปล่อยไว้มันจะเป็นอย่างนี้อีก ตำรวจเขาต้องจัดการแน่ ไม่ต้องสอนหรอก บูชิดกล่าวเสียงเครียด และพูดต่อไปว่า ว่าแต่เรื่องที่คุณยิงปืนใส่เพดานหลานคุณอุสาน่ะผิด เจ้าของหลานเขาหลองทุกข์แล้วคุณจะว่ายังไง จะยอมจ่ายค่าทำขวัญให้เขาไหม ยิงหลานจ่ายค่าทำขวัญ ฉันยิงใส่คนหลายนะบูชิด เลือดถามทำสีหน้าประหลาดใจ ใช่คุณต้องจ่ายให้เขาคุณไม่มีสิทธิ์จะทำอย่างนั้น ในเมื่อไม่มีผู้หลายที่ไหนยิงคุณเลย การฉายปืนในที่ชุมชนและทำให้ประชาชนตื่นตระหนกตกใจนะมีความผิด คุณรู้ดีอยู่แล้ว ไอ้ไม่มันจะยิงฉันนะบูชิด มันประกาศเปล่าๆว่าจะยิง ฉันต้องป้องกันตัวก่อนละ จะปล่อยให้มันยิงคว่ำเสียก่อนอย่างนั้นหรือ แล้วไอ้ไม่ล่ะอยู่ที่ไหน ขนเอาสิ ฉันไปบอกนะเพื่อให้มาขน อ๋อนี่ตำรวจเมืองไหนจะมาเอาตัวผู้หลายกับชาวบ้านไปแจ้งความ ไอ้เลือดเย้ย เมืองนี้แหละ ลากคอเข้าคุกไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว ผู้หมวดหนุ่มเมืองสุรินทร์ทนดูมาดท่าใหญ่ของไอ้เลือดไม่ไหว เลยโพล่งออกไป ไอ้เลือดสะดุ้งหันขวับไปจ้อง ทำไม ข้องใจอะไรหรือ ผู้หมวดหนุ่มถามเสียงเกลียม สงสัยผู้หมวดคงอยากจะย้ายโรงพัก ไอ้เลือดเอ่ยขึ้นอย่างผยอง ไม่เป็นไรนี่เชิญท่านเศรษฐีตามสะดวกกันแล้วกัน วันนี้พรุ่งนี้ยังได้ ผู้หมวดยิ้มเย้ย แล้วหันไปทางลูกน้อง กลับ พวกเรากลับกันเถอะอย่าบ้าตามคนบ้าเลย แล้วรีบเดินลงบันไดไปอย่างขุนเคือง และลูกน้องอีกสองคนเดินตามลงไปด้วย บูชิดหัวเราะเฮ้อก่อนจะเดินตามลงไปอีกคนหนึ่ง ไอ้เลือดทำหน้าเด๋อดา หลองขึ้นอย่างหัวเสีย อะไรกันวะ เจ้าของห้องสาวกับเพื่อนไม่ได้สนใจ ช่วยกันปิดหน้าต่างเฉยอยู่ ไอ้เลือดยืนเขวง เขินแล้วก็พุนผันลงบันไดไป พร้อมกระบนเงิมงำ ไอ้พวกนี้มันจะบ้ากันใหญ่เห็นเราเป็นคนบ้า เชอะ ระยำ สองสาวมองสบตากัน และยิ้มเศร้าๆ คนเราทำให้คนอื่นเขาเอียน ต่อให้ใหญ่ยังไงคนไม่เกรงเสมอไปหรอก คำเพ็ญเอ่ยขึ้นกับเพื่อนสาว คุณไม่ทำให้เกิดความรู้สึกใหม่ เงินและอำนาจป่าเถื่อนไม่ชนะคนเสมอไปหรอก ถ้ามีใครสักคนฮึดสู้จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ อุสาเทวียิ้มกับเพื่อนสาว ขวามือมาบีบ กล่าวต่อไปว่า คนเราถ้าลืมกำพืชตัวเอง คิดว่าเงินจะเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้ วันหนึ่งจะพบตัวเองอยู่โดดเดี่ยวอย่างนายเลือดนี่แหละ ฆ่าคนอื่นมามาก พอจะโดนฆ่ามั่งวิ่งพล่านเป็นหมาถูกน้ำร้อน แต่เขาคงไม่คิดอย่างเราคิดหรอก เขาต้องคิดไม่เงินเสียอย่างจะทำอะไรก็ได้ ไม่เชื่อคอยดู ยังมีคนอีกมาก ยามตัวเป็นทาสน้ำเงิน ไม่ทุกคนหรอก คุณบูชิตเริ่มไม่ชอบใจขึ้นมาแล้ว เขาเป็นเพื่อนกันนะอุสายังไงยังไงเขาก็ฆ่ากันไม่ได้ เห็นไหมเวลามีเรื่อง คุณบูชิตจะมาปรากฏตัวยืนเคียงคู่นายเลือดเสมอ ฉันอยากให้เขาพบกันกับคุณใหม่สักครั้ง เฮ้ ทำไมว่างั้น อยากให้เขารับฟังข้อเท็จจริงจากปากคุณใหม่ เขาพูดกันมาเสียพอแรงแล้ว ไม่เคยเข้าใจกันเลย คุณบูชิตเคยพูดกับคุณใหม่ตอนเกิดไฟไหม้นะ คุณใหม่เตือนเรื่องคบขากับนายเลือด เพราะถือว่าเป็นข้าราชการ สังกัดเจ้ากระทรวงเดียวกัน คุณบูชิตพูดว่าเพื่อนของเขาต้องเป็นคนดี อย่าคิดหักโค่นกันเลย คุณบูชิตหาว่าคุณใหม่หักโค่นนายเลือด ทำนองนั้นแหละ จึงไม่เชื่อเรื่องนายเลือดจ้างคนวางเพลิงเผาเมือง ตั้งแต่นั้นมา คุณบูชิตกับคุณใหม่ก็พูดกันไม่รู้เรื่อง เมื่อกี้คุณบูชิตเข้าข้างฉัน บอกให้นายเลือดจ่ายค่าทำขวัญ ละครตบตา เธออย่าไปเชื่อเป็นอันขาด เดี๋ยวจะเผลอบอกที่ซ่อนตัวของคุณใหม่เข้า ฉันขอเตือน เด็กรับใช้ข้างล่างโผล่เข้ามาในห้อง บอกว่า ผู้หมวดเชิญลงไปเซ็นรับทราบการตรวจขนค่ะคุณ อุสาเทวีจึงรีบลงมาข้างล่าง และคำเพ็ญเดินตามลงมาอย่างช้าๆ ทำท่าอ้อยอิง คล้ายไม่ค่อยจะเต็มใจนัก มองซ้ายมองขวาเหมือนจะมองหาอะไรสักอย่าง ไม่ใช่อะไร คำเพ็ญคิดว่า คุณไม่คนที่เธอรัก จะต้องซ่อนตัวอยู่ที่หนึ่งที่ใดในบริเวณนี้ มีคนเคยบอกเธอว่า ปลัดไม่นะเป็นคนอยู่ยงคงกระพัน และล่องหนหายตัวได้ด้วยคาถาอาคม ที่เรียนมาจากพระอาจารย์จากแขมกรอม บางคนบอกด้วยว่า เมื่อก่อน ไม่เป็นคนค่อนข้างขาว แต่กลายเป็นคนผิวทองแดง เพราะนอนแช่ยาสมุนไพรในรางน้ำ รูปร่างเหมือนเรือขุดแรมเดือนแรงปี เหมือนช้างเผือกนั่นแหละ แม่มันเคี่ยวใบไม้พ่นใส่ ยางหมายจับจนผิวดำทั้งตัว ไม่มีรอยเผือกให้เห็น คนเล่ายกตัวอย่างประกอบ เมื่อก่อนเธอไม่ค่อยเชื่อนัก แต่ว่าเหตุการณ์บัดนี้ชวนให้สงสัย อาจจะเป็นจริงอย่างคนเล่าก็ได้ คำเพ็ญจึงลีลอ หยุดมอง เพื่อใบจะปรากฏตัวให้เห็น แต่เมื่อไม่มีวี่แววอะไรเลยจึงตัดสินใจเดินลงบันไดไป และเมื่อลงมาถึงข้างล่าง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กลับไปแล้ว เหลืออยู่เฉพาะบูชิดกับไอ้เลือด เพื่อนครูรออยู่นอกหลาน คำเพ็ญจึงถือโอกาสบอกลาเพื่อนสาว เย็นๆจะมาคุยด้วย เธอบอกอุสาเทวี ไม่มีอะไรแล้วจะรีบกลับไปไหนคุยกันก่อนสิ ไอ้เลือดบ้า มีเพื่อนมาหลายคนค่ะ คำเพ็ญตอบอย่างสุภาพ เย็นๆอยู่หรือเปล่าครับผมจะไปหา บูชิดถาม ไม่อยู่ค่ะ จะพักกับเพื่อน อยากพบก็มาที่นี่สิคะ ดิฉันจะมาทานอาหาร ถ้าไม่มีเรื่องวุ่นวายเช่นเวลานี้ คำเพ็ญตอบทันที แล้วหญิงสาวก็เดินไปหาเพื่อนอย่างไม่แยแสกับใครอีก คำเพ็ญเป็นคนเด็ดเดี่ยวมาแต่ไหนแต่ไร บุคลิกลักษณะที่ไม่เปลี่ยนแปลง ทำให้ใครๆพากันเกรงใจ รวมทั้งบูชิดด้วย แน่เสมอ ไม่แคร์และไม่แยแสใครผู้ใดทั้งสิ้น นอกจากไอ้ไม่ ไอ้เลือดเลยตามหลัง บูชิดมองหน้าไอ้เลือดอย่างตำหนิ เตือนอย่างเหลืออด แกนะหุบปากเสียมั่ง อย่าคิดว่าตัวเองมีเสน่ห์ ฝาจะผ่าปาก ฝาพานะไม่กลัวหรอกบูชิต กลัวตีนแก ถ้าแกบอกว่าหึงเอาเรื่องอยู่ ไอ้เลือดหัวเราะกวนประสาท บูชิตถอนหายใจหนักหน่วง กำลังจะเอ่ยปากพูด รถบรรทุกคันหนึ่งก็วิ่งมาจอด ชายฉกรรจ์พลูกันลงจากรถ และหนึ่งในจำนวนนั้นตรงลี่มาหาไอ้เลือด บอกว่า ได้คนมาแล้วครับนายจะให้พักที่บ้านหรือที่ไหน ไอ้เลือดมองกลาดไปที่ชายฉกรรจ์ แล้วหันมายิ้มกับบูชิต บอกว่า เมื่อไม่มีใครช่วยฉันได้ ฉันต้องช่วยตัวเอง แกดูบูชิต ฉกรรจ์ทั้งนั้น บูชิตมองอยู่แล้ว ท่าทางของแต่ละคนแกร่งและเหี้ยม ร่างดำทะมึน ตัดผมเกลียน ตาพองโปน ชุดดำคับติ้ว แขนเสื้อยาวพับขึ้นเหนือข้อศอก เสริมบุคลิก เจ้าหกเจ็ดคนให้เหี้ยมทมิน ประการทั้งนั้น บูชิตยิ้มประหลาด ฉันต้องคัดเลือกคนจะตายแทนได้ เกือบทุกคนผ่านสมรภูมิเลือดลาวและยวนมาแล้ว โคตรพระการ ไม่ใช่พระการเฉยๆ ไอ้เลือดพูดจบก็พยักหน้ากับลูกน้อง แล้วยักไหล ก่อนจะออกหลานไปไม่บอกลาใครสักคำ บูชิตมองตามจนลับตา แล้วหย่อนกายลงนั่ง ท่ามกลางเสียงเลื่อนโต๊ะและเก้าอี้โครมคลาม อุสาเทวีให้ลูกน้องจัดโต๊ะเก้าอี้ใหม่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ขอเบียร์กินแก้ปวดหัวสักขวดสิไอ้หนู บูชิตหันไปสั่งเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งจัดโต๊ะเก้าอี้อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวฉันจะไปหยิบเอง อุสาเทวีบอก และบอกลูกน้องต่อไปว่า ช่วยกันจัดให้เรียบร้อยเร็วๆดูเก็บกวาดเศษแก้วด้วยเห็นตกแตกไปหลายใบ บูชิตมองหญิงสาวอย่างพินิจพิเคราะห์ อุสาเทวีเป็นคนไม่ใช่สวยอย่างเดียว ยังขยันงานด้วย ทำทุกอย่างเหมือนตัวเองเป็นคนงานคนหนึ่ง ไม่ทำตัวเป็นเจ้าของหลาน คอยชี้นิ้วบงการ นับเป็นคนน่ารักอยู่ น่ารักไม่น้อยกว่าคำเพ็ญทีเดียว ทำไมเขาไม่รักเธอล่ะ ฉะไหนจึงหันไปสนใจคำเพ็ญ เป็นเรื่องเร้นลับซ่อนอยู่ในหัวใจของเขา ไม่ยอมแย้มพลายให้ใครรู้ บูชิตหลูอยู่คนเดียว ที่ไม่ปลงใจรัก เพราะคิดว่า อุสาเทวีเป็นสปาย ไอ้เลือดนี่แหละเป็นคนยุ และบัดนี้เขารู้แล้ว ไอ้เลือดห่วงก้าง สร้างแวดวงป้องกันคนอื่นไม่ให้ย่างกลายเข้าใกล้ มิหนำเขายังคิดว่า คำเพ็ญเป็นสมัครพรรคพวกของใหม่ล่มเย็น ร่วมมือกันมิบเหม็มเอาผลประโยชน์ของชาติเป็นประโยชน์ส่วนตัวเสียอีกด้วย ใจเขายังว่าง ไม่มีผู้หญิงคนไหนเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจเลย จดหมายฉบับนั้นเขาเขียนถึงคำเพ็ญเพื่อลวงเท่านั้น บูชิดนั่งคิดบางสิ่งบางอย่าง จนกระทั่งอุถาเทวี ยกเบียร์มาตั้งตรงหน้า และลินใส่แก้วเลื่อนส่งให้ พลางถาม คิดถึงคำเพ็ญเหรอคะ ไม่รู้ว่าอะไรทำให้ถามออกไปอย่างนั้น เปล่าครับ ผมกำลังคิดถึงเจ้าหญิง บูชิดตอบ คิดถึงว่ายังไงคะ หญิงสาวถามล้อๆเลิกขาทานแล้วมาเป็นแม่ขาขายข้าวแกง ลำบากมาก สงสาร บูชิดทำเหมือนหนุ่มๆทั้งหลาย ได้โอกาสเป็นจีบ อุสาเทวีนึกในใจ แล้วพูดกับเขาเหมือนพูดกับลูกขาธรรมดาคนหนึ่ง สงสารก็พาเพื่อนๆมาอุดหนุนเยอะๆสิคะ เมืองนี้ผมมีเพื่อนที่ไหน มีไอ้เลือดคนเดียวมันก็บวมๆมีแต่เรื่องปวดหัว อย่าสนใจเลยค่ะเขาเป็นคนอย่างนั้นแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว เมื่อก่อนผมรู้สึกว่ามันไม่บ้าขนาดนี้ นี่ก็ไปขนเอานักเลงที่ไหนมาอีกไม่รู้ หน้าตาไม่เป็นผู้เป็นคนเลย ตาพองเหมือนปลาตีน คงเอามาป้องกันตัวเองมากกว่า มันจะไม่อย่างนั้นนะสิ มันจะส่งเข้าป่าตามล่าปลัดใหม่กับไหมฝา เดี๋ยวเล่นงานชาวบ้านดะไปอีก ปลัดใหม่กับไหมฝาไม่เดือดร้อน ชาวบ้านจะเดือดร้อน รู้อย่างนั้นทำไมไม่หาทางป้องกันคะ กำลังคิดอยู่นี่แหละครับ อยากจะถามเจ้าหญิง ผมจะทำยังไงแนะนำผมมั่งสิครับ โธ่จะเอาปัญญาที่ไหนมาแนะคะ หญิงสาวหัวเราะเพราะนึกว่าเขาพูดเล่น แนะผมสักนิด ผมจะไปพบปลัดใหม่ได้ที่ไหน ตาสบตา อุสาเทวีรู้สึกว่าเขาไม่ได้พูดเล่น ถ้าผมพบปลัดใหม่ได้เร็วเท่าไหร่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเขามากเท่านั้น บูชิดย้ำจริงจัง อุสาเทวีจ้องตาของบูชิด เหมือนจะเค้นหาความรู้สึกจริงใจของเขา ก่อนจะตัดสินใจบอก หรือไม่บอกดีหนอ จบตอนที่สามสิบแปดแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ